สวัสดีครับ ผมนะครับนายทัศน์ pingpittayakul วันนี้นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบ Super Farmer Station นะครับ โดยที่ระบบนี้นะครับ จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรแล้วก็สถานีงานทั้งหมด โดย outline นะครับผมที่จะอธิบายในวันนี้ก็คือเริ่มจากการแนะนำระบบครับว่าระบบนี้ทำงานอย่างไรนะครับ ชนิดของสถานีงานรวมถึงชนิดของกิจกรรมการขาย แล้วก็หลักการทำงานทั้งหมด รวมถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็หลักการใช้งานเบื้องต้นของเกษตรกรและก็เจ้าหน้าที่นะครับ โดยระบบ Super Farmer Station เนี่ยเป็นระบบที่ เป็นศูนย์กลางนะครับในการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Big Data Server นะครับน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาเนาะ โดยที่ ระบบของเราเนี่ยจะสามารถเก็บข้อมูลได้จากทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งแรกคือฝั่งเครื่องจักรส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งผู้ใช้งานหรือว่าพี่ๆเกษตรกรนั่นเอง ฝั่งเครื่องจักรนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เราจะเก็บข้อมูลพวก ถ้าเป็นปั๊มน้ำเนี่ยเราก็จะเก็บกระแสไฟที่ใช้นะครับ รวมถึงอัตราการไหลของน้ำว่าน้ำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถผลิตได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกโรงอบนะครับ ก็จะเก็บพวกแบบความชื้นพลังงานที่ผลิตได้ เวลาที่เปิดปิด รวมถึงตู้แช่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเก็บพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ระบบนะครับ เพื่อที่จะประมวลผลนะครับว่าวันวันนึงเนี่ยมีการใช้งานเท่าไหร่แล้วมันเหมาะสมกับในพื้นที่นั้นหรือไม่นะครับ พื้นที่นั้นมีการเพาะปลูกเยอะเกินไปเกินกว่าที่ระบบจะรับไหวหรือไม่นะครับ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นการเก็บข้อมูลจาก ผู้ใช้งานหรือว่าพี่ๆเกษตรกร เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนา รายได้นะครับในอนาคตใช้สำหรับการวางแผนรายได้นะครับ เช่น พี่ๆเนี่ยจะต้องเป็นคนกรอกข้อมูลครับว่าพี่ๆผลิตอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างนะครับในใช้พื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็หลังจากปลูกเสร็จปุ๊บพี่ๆเนี่ยมีการนำไปขายสด หรือว่ามีการเอาไปขายแบบขายโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปเนี่ยกี่กิโลกรัม หรือว่าแปรรูปกี่กิโลกรัม รวมแล้วเป็นรายได้เท่าไหร่นะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสินค้าบางอย่างเนี่ยหลังจากการเอาไปแปรรูปแล้วอ่ะ รายได้มากกว่าเดิมนะครับ เราก็จะรู้ว่าโอเค อย่างเงี้ยเราก็ควรจะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปมากขึ้นนะครับ ก็จะติดตั้งพวกตู้อบหรือว่าตู้แช่มากขึ้น เพื่อที่จะให้มีรายได้มากขึ้นนะครับ โดยทั้งสองส่วนเนี้ยก็จะ สองส่วนนี้ที่ว่าเนี่ยก็คือส่วนของเครื่องจักรแล้วก็ส่วนของที่ผู้ใช้กรอกข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็จะมีการเอามาคำนวณนะครับ เป็นรายได้ต่อปีนะครับผมต่อเครื่องจักรที่ใช้นะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการจัดสรรทรัพยากรนะครับให้เหมาะสมต่อไปในอนาคตนะครับ โดยฝั่งเครื่องจักรเนี่ยเราก็ สำหรับโครงการนี้นะครับก็จะแบ่งเครื่องจักรออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกนะครับตัวแรกเลยก็คือตัว สถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าตัวซ้ายมือสุดนะครับโดยข้อมูลที่เราจะบันทึกเนี่ยก็ตามข้อมูลข้างล่างเลยก็คือกระแสไฟที่ใช้นะครับ พลังงานที่ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็อัตราการไหลของน้ำ นะครับส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัว ห้องเย็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าตู้แช่นั่นเอง ก็จะเก็บ พลังงานไฟฟ้าที่ใช้รวมถึงพลังงานที่ผลิตได้เพราะว่าตู้แช่ตัวนี้เนี่ยมีโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับเราก็จะรู้ได้ว่าอ่ะ มันเหมาะสมไหมตอนกลางวันเนี่ยมันผลิตได้กระแสไฟแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถรู้ถึงสถานะการเปิดปิดของอุปกรณ์นะครับแล้วก็อุณหภูมิภายในห้องเย็นด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าห้องเย็นมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถรับรู้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมาอยู่หน้างานเลย นะครับก็ลักษณะเดียวกันกับตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับส่วนสุดท้ายก็จะทำการบันทึกเวลาการเปิดปิดนะครับสถานะของอุปกรณ์รวมถึงความชื้นภายในและก็ภายนอกของโรงอบนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเก็บเข้าไปใน ตัว Big Data Server ของเรา นะครับตัวนี้จะเป็นของเครื่องจักรซึ่งเครื่องจักรเนี่ยจะส่งข้อมูลมาอัตโนมัติเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปกดส่งจากสถานีมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดนะครับเรียบร้อยส่วนตรงนี้นะครับส่วนที่สองก็คือกิจกรรมการขายหรือว่าส่วนที่คุณพี่ๆเกษตรกรเนี่ยจะต้องเป็นคนกรอกเองนะครับไม่สามารถที่จะดึงมาได้อัตโนมัตินะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยขายของเนี่ยขายไปเลยหรือว่าเอาเข้าตู้แช่ตู้อบเนี่ยเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือพี่ๆนะครับช่วยเป็นคนกรอกข้อมูลด้วยนะครับโดยที่ หลังจากกรอกข้อมูลว่าพี่ๆผลิตอะไรไปแล้วเนี่ยเช่นผลิตกล้วยนะครับหลังจากที่พี่ๆปลูกกล้วยเนี่ยอ่ะแบ่งเป็นการขายสดเนี่ย ขายไปกี่กิโลกรัม นะครับแล้วก็คิดเป็นรายได้เท่าไหร่โดยตรงรายได้เนี่ยเดี๋ยวระบบจะทำการคิดให้เองโดยพี่ๆใส่แค่กิโลกรัมที่ขายก็พอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติพี่ไม่ขายสดเนี่ยมีการไปผ่านกระบวนการแช่เย็นหรือว่าผ่านกระบวนการอบแห้งหรือเปล่าถ้าผ่านกระบวนการแช่เย็นอย่างเงี้ยอ่ามีการเอาเข้าไปในแช่ตู้แช่เนี่ย ปริมาณกี่กิโลกรัมอ่าขาออกกี่กิโลกรัมนะครับขาเข้าเข้าไปอ่า น้อยกว่าขาออกหรือเปล่าขาออกเอาของเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้นะครับว่าว่าเออของที่เรามีอยู่ในตู้แช่เนี่ยอ่ามันมีปริมาณเท่าไหร่นะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนด้วยในกรณีใช้ตู้แช่ร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะคำนวณออกมาเป็นเงินได้นะครับผมว่าโอเคหลังจากผ่านไปในตู้แช่แล้วเนี่ยโอเคเอ่อกำไรที่พวกพี่ได้เพิ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับผู้ใหญ่เล็งเห็นก็อาจจะมีการสนับสนุนทางด้านส่วนนี้นะครับหรือว่าหลักการเดียวกันครับของอ่าโรงอบแห้งนะครับผมพี่ๆเอากล้วยเข้าไปตากแห้งแล้วเนี่ยหลังจากเอาออกมาแล้วเอาไปขายกำไรมากกว่าเดิมหรือเปล่าอาจจะมากกว่าการขายสดฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีโรงอบมากขึ้นเพื่อที่จะเพิ่ม รายได้ให้เกษตรกรมากขึ้นนะครับหรือว่า อะไรที่มันอบแห้งแล้วก็ราคาสูงเนี่ยเราก็ควรจะไปโฟกัส การปลูก พืชชนิดนั้นนะครับก็ โดยรวมแล้วเนี่ยกิจกรรมการขายเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ๆกรอกมาเนี่ยมันก็จะมีบันทึกข้อมูลนะครับว่าขายไปเท่าไหร่นะครับมันจะใช้สำหรับการวางแผนรายได้นะครับในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าเราจะเพิ่มแล้วก็ลดส่วนไหนเพื่อให้รายได้ของพี่ๆเนี่ยมากขึ้นได้นะครับ อันนี้หลักการทำงานโดยรวมนะครับคือก็คือเราจะรับข้อมูลนะครับมาจากเครื่องจักรนะครับสามชนิดเนาะส่งมาแบบเรียลไทม์เลยนะครับแล้วก็รับข้อมูลจากคนนะครับหรือว่าพี่ๆเกษตรกรเนี่ยเพื่อที่จะเอามาประมวลผลนะครับใน Cloud Server ของเรานะครับมันก็จะประมวลผลออกมาเลยว่าอ่ะโอเค นะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยใช้ กำลังสูบน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เ, เพียงพอหรือเปล่ากับไร่ที่ปลูกนะครับปลูกอะไรใช้น้ำเยอะใช้น้ำน้อยเราก็จะรู้หมดนะครับแล้วก็ พี่ๆเกษตรกรเนี่ยเอา กล้วยเข้าไปในโรงแช่เย็นเอาของคนอื่นออกมาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็จะรู้นะครับผมหรือว่าข้างในมีคงเหลือเท่าไหร่ระบบก็จะบันทึกไว้นะครับผมก็จะช่วยจัดการเรื่องสินค้าไม่ให้มีการตกหล่นแล้วก็สามารถที่จะดูย้อนหลังแล้วก็ใช้ในการวางแผนการเงินนะครับหรือว่ารายได้ในอนาคตได้นะครับโดยที่ระบบเนี่ยจะวิเคราะห์มาให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ พี่ๆนะครับก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเป็นคนคอยดูแลระบบนะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเครื่องจักรปั๊มน้ำตัวนึงเงี้ยปัจจุบันมันมันผลิตน้ำได้สมมุตินะครับสิบคิวต่อวันนะครับวันดีคืนดีมันเหลือห้าคิวอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดูได้เออมันแปลกไปนะจากทุกวันนี้ก็จะสามารถที่เข้าไปดูได้ก่อนที่มันจะพังจริงๆนะครับก็จะเข้าไปซ่อมแซมได้ว่าเออปั๊มมีอะไรเสียอะไรรั่วหรือเปล่าหรือว่า ตัวโซลาร์เซลล์มีตะไคร่ขึ้นเกาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะสามารถที่จะรู้ได้เลยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับผมก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าอ่ารายได้ รวมแล้วเนี่ยในพื้นที่บริเวณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่นะครับผมเพื่อจะเป็นแผน ในการจัดสรรทรัพยากรในอนาคตให้กับพี่ๆเกษตรกรได้นะครับ โอเคทีนี้พูดมาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะดาวน์โหลดผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเปอร์ฟาร์มเมอร์สเตชัน ดอท คอม โดยที่ช่องทางนี้ก็จะเปิดผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ โดย ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนใช้ iPhone หรือว่าระบบปฏิบัติการ iOS นะครับก็ต้องเปิดจาก Safari เท่านั้นนะครับเปิดจาก Google Chrome ไม่ได้ นะครับเพราะไม่งั้นมันจะไม่สามารถกดดาวน์โหลดไปลงเป็นหน้าจอได้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งของเอ่อ Android เนี่ยเปิดผ่าน Google Chrome ได้ครับมันจะมีปุ่มให้กดอย่างนี้ install นะครับตามภาพเลย นะครับพอ install เสร็จปุ๊บก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมาบนหน้าจออย่างนี้เลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวสีม่วงๆอย่างนี้ นะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการล็อกอินนะครับอ่ะแต่ก่อนไปถึงกระบวนการล็อกอินอธิบายนิดนึงนะครับ ระดับผู้ใช้งานนะครับในแอปพลิเคชันนี้ถูกแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็คือผู้ใช้งานแบบ User ก็คือพี่ๆเกษตรกรนั่นเอง แล้วก็ผู้ดูแลระบบหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะคอยสอดส่องดูแลว่า มีอะไรผิดแปลกในระบบขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรไม่เพียงพอนะครับ โอเค อันนี้มาพูดถึงรายการใช้งานเบื้องต้นของระดับ User หรือว่าพี่ๆเกษตรกรก่อนนะครับ โอเค โดยขั้นต้นอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะ หลักๆ หลักๆแล้วเนี่ย เวลาเราจะเริ่มต้นทำการบันทึกข้อมูลเนี่ย เราก็จะต้องเริ่มจากการที่บอกก่อนว่าเราปลูกอะไรไปเท่าไหร่ถูกไหมครับ ในหน้านี้ อ่ะ ล็อกอินก่อน โอเค พอพูดถึงเรื่องการล็อกอินก่อนเนี่ย เราจะต้องใส่รหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็รหัสพินสี่หลักเนี่ยเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ อย่างผมเนี่ยลงท้าย หนึ่งหนึ่งห้าห้า ก็จะเป็นพินหลักข้างหลังนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าห้า หลังจากกดเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเริ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ผมว่าเราเนี่ยทำการปลูกอะไรไปบ้างนะครับ โดยที่เริ่มจากการกดที่คำว่าบันทึกข้อมูลนะครับ การใช้สถานีกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆขึ้นมาอย่างนี้ตามรูปเลย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการกดเพิ่มรายการสีส้มนะครับ กดเพิ่มไป เพราะตอนแรกยังไม่มีรายการใช่ไหมครับ กดเพิ่มรายการปุ๊บ แล้วก็ให้เลือกผลิตภัณฑ์ว่าเราเนี่ย เราเนี่ยผลิตอะไรอยู่ ก็คือปลูกอะไรอยู่อย่างเงี้ย ผมเลือกข้าวเปลือกกับลำไยเนาะ ข้าวเปลือกเลือกเสร็จปุ๊บก็ใส่พื้นที่เพาะปลูกไปหนึ่งไร่สองงานนะครับ ลำไยใส่หนึ่งไร่ไป มันก็จะรวมมาให้ข้างบนว่าเราปลูกกี่ไร่กี่งานเนาะ อันนี้คือเราต้องใส่ก่อนว่าเราปลูกอะไรไปบ้างนะครับ ผมในพื้นที่แล้วพื้นที่รวมเนี่ย เอ่อ มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ หลังจากที่เรา อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวม กดบันทึกข้อมูล ครับ กดเพิ่มนะครับ เลือกผลผลิตนะครับ เลือกไร่งานตารางวา แล้วก็ได้ออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากที่เราทำการใส่ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการ บันทึก การกิจกรรมการขายนะครับ ผมว่าเราเอาข้าวเปลือกหรือลำไยเนี่ยไปขาย หรือว่าไปอบแห้งไปแช่ไปอะไรยังไงบ้างนะครับ โดยเริ่มจากการที่ถ้าเราเอาไปขายสดก่อน กิจกรรมการขายแบ่งเป็นสามอย่างนะครับ คือขายสดอบแล้วก็แช่ ถ้าเราเอาข้าวเปลือกไปขายสดนะครับ แล้วกดไปที่ข้าวเปลือก ในตรงนี้เป็นเป็นกล้วยเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นกดที่ขายสด แล้วก็ใส่ปริมาณเลยว่ากี่กิโลกรัม ส่วนราคาเนี่ย เจ้าหน้าที่จะเป็นคนตั้งให้นะครับ เป็นราคากลาง แต่ถ้าเกิดพี่ขายไม่ใช่ราคากลางก็สามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ พอพี่กดบันทึกข้อมูลปึ้งเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีเก็บไว้แล้วว่าพี่เคยขายไปเท่าไหร่ในปริมาณกี่กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่พี่ไม่ได้ขายสดพี่ต้องการที่จะเอาเข้าไปอบนะครับก็กดเลยว่าตอนเวลากดไปที่อบปุ๊บแล้วกดไปที่นำเข้านะครับแล้วเข้าไปที่อุปกรณ์ไหนอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คือสมมุติว่าโรงอบมีสามโรงพี่เลือกโรงไหนในตำบลนั้น นะครับ สมมติพี่กดโรงอบที่สองพี่ก็เลือกโรงอบที่สองไปนะครับแล้วก็เลือกปริมาณว่าขาเข้าเนี้ยปริมาณกี่กิโลกรัมเนาะสมมุติพี่เอาเข้าไปร้อยกิโลกรัมพี่ก็ใส่เลยร้อยกิโลกรัมแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับขาออกก็เหมือนกันพี่ก็มาที่โรงอบกดเลือกนำออกนะครับแล้วก็เลือกเอ่อ ไอ อุปกรณ์นะครับเลือกให้ตรงนะครับว่าขาเข้ากับขาออกไม่ใช่ว่าเข้าไปนะครับโรงอบหนึ่งแล้วออกอีกโรงอบหนึ่งอันนี้ไม่ได้นะครับถือว่าเอาของคนอื่นออกนะครับ ก็เลือกให้ตรงอ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปริมาณขาออกนะครับผมแล้วก็ใส่ราคาขายใหม่นะครับพอกดบันทึกข้อมูลเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะตอนเวลาเข้า ตอนเวลาเอาเข้าโรงอบเนี่ยเข้าไปกี่กิโลกรัมสมมุติเข้าไปร้อยกิโลกรัมขาออกเป็นเก้าสิบแปดกิโลกรัมแต่ราคาขายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยพอคิดเป็นรายได้แล้วเนี่ยกลายว่ารายได้เราเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าการเอาเข้าไปอบเนี่ยอาจจะได้รายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ในอนาคตเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะครับผมเล็งเห็นถึงจุดนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้พัฒนาต่อยอดแล้วก็จัดสรรทรัพยากรโรงอบนะครับให้มากขึ้นได้ นะครับ หลักการเดียวกับตู้แช่เลยครับตู้แช่เย็นก็จะใช้หลักการเดียวกันเลยก็คือมีการนำเข้าแล้วก็นำนำเข้านำออกนะครับผมแล้วก็ใส่ปริมาณ นะครับ ประมาณนี้เลยอันนี้เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับเบื้องต้น นะครับ ส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะสามารถดูได้ว่า ตัว หลักๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถที่จะดูได้ว่าระบบสถานีงานเนี่ยมัน เป็นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยที่สามารถที่จะเข้ามานะครับได้ผ่าน เว็บเดียวกันเลยนะครับผมหรือว่าตัวหน้าจอเดียวกันเลยแล้วกดไปที่เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับใส่อีเมลเข้าไปนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่าน นะครับพอใส่อีเมลรหัสผ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอหน้านี้นะครับหน้านี้เนี่ยจะแบ่งเมนูเป็นสามเมนูเนาะก็คือเมนูกราฟรายงานข้อมูลแล้วก็เมนูรายงานข้อมูลสถานีนะครับ ตารางแสดงกิจกรรมการขายนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูกราฟนะครับของสถานีงานต่างๆให้กดที่สีฟ้านี่ครับการรายงานข้อมูลนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอสิ่งนี้นะครับหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เนาะก็ทำการเลือกชนิดนะครับว่าเป็นโรงเครื่องสูบน้ำโรงอบหรือว่าตู้แช่นะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์ว่าเราจะเลือกชื่อสถานีอะไรนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถจะดูได้ว่าสถานการณ์ทำงานเนี่ยมันเปิดทำงานหรือมันปิดอยู่เนาะแล้วก็ค่าที่ส่งมาเนี่ย มีค่าอะไรบ้างกระแสไฟกระแสน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับว่าดูจากกราฟได้ว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยมันเคย peak time เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็จะมีกราฟแสดงข้างล่างอย่างนี้ให้เห็นเนาะ แล้วก็มันสามารถที่จะ Export ข้อมูลออกมาได้นะครับ Export ข้อมูลตารางการใช้งานของเกษตรกรนะครับ ผมว่าเคยใช้งานไปเท่าไหร่ผลิตอะไรยังไงนะครับ ผลผลิตขาออกเป็นยังไงนะครับ ก็ Export ข้อมูลออกมาได้นะครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับของตัวระบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ Export ข้อมูลนะครับ Daily Report หรือว่ารายงานบันทึกประจำวันได้นะครับ เช่น สมมุติวันนี้วันที่แปดนะครับผมเดือนนี้เราสามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยที่ผลิตได้นะครับ จากเครื่องสูบน้ำทั้งหมดในโครงการนี้เลยนะมีทั้งหมดเนี่ยกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ผลิตรวมเป็นกระแสไฟเนี่ยกี่วัตต์อาวนะครับ แล้วก็รวมแล้วเนี่ยประหยัดค่าไฟได้กี่บาทนะครับ ก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็สามารถที่จะดูแยกเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ Export ออกมานะครับเป็นไฟล์ Word เนาะตัวฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ไทยสารบรรณนะครับ สามารถ Export ออกมาผ่านคอมพิวเตอร์เราเอง หรือไม่ก็สามารถที่จะส่งอีเมลได้นะครับผมได้เลยเนาะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าให้มันสามารถส่งค่าเข้าอีเมลที่เราต้องการได้ทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการอธิบายนะครับ การใช้งานคร่าวๆนะครับของของระบบ Super Farmer Station นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ